นะเราซื่อสัตย์ในคู่ของเราก็ไม่ต้องวุ่นวายไหมเราไม่ซื่อสัตย์มันก็วุ่นวาย มีปัญหาอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยเราโกหกเราก็ต้องใช้ความจำมากมายถ้าเราพูดความจริงไม่ต้องใช้ความจำมาก งั้นเรามีศีลเนี่ยเพื่อจัดระเบียบชีวิตให้มันสงบสุข ชีวิตที่มันเรียบร้อยชีวิตที่ไม่วุ่นวายยุ่งเหยิงเป็นชีวิตที่พร้อมกับการที่จะพัฒนาจิตใจในขั้นต่อไป การพัฒนาจิตใจเรียกว่าการภาวนาพัฒนาจิตใจของเราขึ้นไป สำหรับฆราวาสเนี่ยครูบาอาจารย์เคยสอนมานะฆราวาสเนี่ย วิธีที่จะภาวนาที่ง่ายๆนะมีสติรู้ทันจิตของเราไป นะถ้าเราเห็นจิตมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเห็นจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วนะเราคอยตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆนะจิตจะค่อยๆสงบจิตจะค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมา จิตแต่เดิมไหลตลอดเวลาพอเรามีสติรู้ทันว่าจิตไหลไปนะจิตจะสงบจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะ เนี่ยก่อนที่จะไปเจริญปัญญาแท้ๆเลยต้องให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวซะก่อน วิธีที่จะให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวง่ายๆนะก็คือรู้ทันจิตที่มันหลงไป จิตที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไหลไปโน้นไหลไปนี้ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปคิด ถ้าเรารู้ทันนะจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นชั่วขณะจิตที่ตั้งมั่นเรียกว่าจิตมีสัมมาสมาธินะ งั้นถ้าเรารู้ทันจิตเนี่ยเห็นจิตที่ขยับเขยื้อนไปนะจิตจะตั้งมั่นจะได้สัมมาสมาธิได้จิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ นี่บางคนก็ต้องมีเครื่องช่วยเพราะจิตนี่มันชอบหนี นะเครื่องช่วยก็คือเรียกว่าวิหารธรรมวิหารธรรมเป็นบ้านของจิต จิตนั้นโดยธรรมชาตินั้นท่องเที่ยวไปตลอดเวลาตามยากรู้เห็นได้ยาก เราก็มาดูหาวิหารธรรมอย่างหนึ่งของจิตเช่นจะอยู่กับพุทโธก็ได้ คนไหนเคยฝึกพุทโธก็อยู่กับพุทโธ คนไหนเคยฝึกรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจไป นะคนไหนเคยดูท้องพองยุบก็ดูท้องพองยุบนะคนไหนเคยขยับมือแบบสายหลวงพ่อเทียนก็ขยับไปนะ ดูสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเรียกว่ามีวิหารธรรมแต่ไม่ใช่ไปเพ่งอยู่ในอารมณ์เหล่านี้ วิหารธรรมแปลว่าบ้านวิหารธรรมไม่ได้แปลว่าคุก บ้านหมายถึงที่อาศัยของจิตเช่นเราหัดพุทโธพุทโธพุทโธไปนะ แล้วจิตมันอยู่ที่ไหนเราคอยรู้ทันเช่นจิตมันไปรวมอยู่กับพุทโธเรารู้ว่าจิตไหลไปรวมกับพุทโธ จิตไปคิดพุทโธเรารู้ว่าจิตไปคิดพุทโธจิตลืมพุทโธหนีไปอยู่ที่อื่นเรารู้ว่าจิตหนีไปอยู่ที่อื่นแม้เรามีพุทโธเป็นเครื่องสังเกตเท่านั้นเองเป็นเครื่องสังเกตจิตใจที่มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหนีไป ถ้าไม่มีพุทโธนะจิตมันก็ร่อนเร่ร่อนเร่ดูยากถ้ามีพุทโธเป็นที่สังเกตเป็นแลนด์มาร์คไว้นะจิตไปอยู่ที่พุทโธก็รู้จิตหนีไปอยู่ที่อื่นก็รู้นะรู้ไปเรื่อยๆในที่สุดจิตขยับนิดเดียวเราก็มองเห็นละ พอจิตขยับตัวเรามองเห็นนะจิตก็จะสงบจิตก็ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมานะ หรืออย่างคนรู้ลมหายใจบางคนชอบรู้ลมหายใจ หายใจไปนะเอาลมหายใจเป็นวิหารธรรม ตัวที่เราจะดูก็คือจิตนั่นเองนะแต่เอาลมหายใจมาเป็นเครื่องสังเกตจิต เช่นหายใจไปแล้วจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ว่าจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ หายใจไปแล้วจิตไปเพ่งนิ่งๆทื่อๆอยู่กับลมหายใจก็รู้ทันว่าจิตเข้าไปเพ่งแล้ว หายใจไปจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นรู้ว่าจิตหลงไปแล้ว เป็นการสังเกตนะเอาลมหายใจมาเป็นที่ตั้งเป็นแลนด์มาร์คจิตเคลื่อนมาที่นี่ก็รู้จิตหนีไปที่อื่นก็รู้ในที่สุดจิตขยับนิดเดียวเราก็เห็นนะเนี่ยใช้หลักอันเดียวกันทั้งหมดเลยในการปฏิบัติเบื้องต้นนะจะดูท้องพองยุบก็ได้นะดูท้องพองยุบไป เห็นท้องมันพองเห็นท้องมันยุบไปนะ พอจิตมันไหลไปอยู่ที่ท้องไปเพ่งท้องเราก็รู้ทันจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเราก็รู้ทันจิตมีความสุขจิตเป็นไงรู้ทันลูกเดียวรู้ทันจิตนั่นเอง การที่เราคอยรู้ทันจิตนี่แหละจิตจะค่อยๆสงบค่อยๆตั้งมั่นขึ้นทีละน้อยๆนะในสุดจิตก็อยู่กับเนื้อกับตัวได้ พอจิตใจเราไม่ลืมเนื้อลืมตัวจิตอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วต่อไปนี้ก็เป็นขั้นของการเจริญปัญญา การเจริญปัญญานะว่าง่ายๆก็คือหัดแยกธาตุแยกขันธ์ออกไปนั่นเองนะค่อยๆหัดไป เช่นเราหัด พุทโธพุทโธนะเราก็ค่อยๆสังเกตไปว่าพุทโธเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าจิตคือคนที่ท่องพุทโธจิตกับพุทโธเป็นคนละอันกันพุทโธเป็นอะไรพุทโธเป็นความคิด ความคิดกับจิตนี่คนละอันกันค่อยๆสังเกตไปอย่างนี้นะ บางคนรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหายใจออกหายใจเข้ารู้อย่างนี้อยู่ นะค่อยๆแยกธาตุแยกขันธ์ไปเห็นร่างกายที่หายใจนี่อยู่ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้ว่าร่างกายหายใจเป็นอีกส่วนหนึ่งนะค่อยๆแยกกายแยกใจแยกธาตุแยกขันธ์ไป หรือบางคนดูท้องพองยุบนะก็เห็นท้องมันพองท้องมันยุบจิตเป็นคนดูเนี่ยท้องมันพองท้องมันยุบนะไม่ใช่เราพองเรายุบหรอกท้องมันพองท้องมันยุบจิตเป็นคนดูนะนี่ค่อยๆแยกอย่างนี้นะ บางคนมาหัดดูจิตนะเดี๋ยวจิตก็สุขเดี๋ยวจิตก็ทุกข์เดี๋ยวจิตก็โลภก็โกรธก็หลงวิธีที่จะหัดแยกมันก็คือค่อยๆสังเกตไปสบายๆ จิตที่มีความสุขนะความสุขก็ไม่ใช่จิตความสุขเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าความสุขเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งแปลกปลอมขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราว ความทุกข์ก็ไม่ใช่จิตความทุกข์เป็นสิ่งที่แปลกปลอมผ่านมาชั่วครั้งชั่วคราวนะ โลภโกรธหลงนะก็เป็นของแปลกปลอมชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่จิตหรอกจิตคือคนที่ไปรู้มันเข้า นี่ค่อยๆฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะในที่สุดเราก็จะเห็นเลย ร่างกายก็เป็นของถูกรู้ถูกดูเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ก็เป็นของถูกรู้ถูกดูนะกุศลอกุศลทั้งหลายก็เป็นของถูกรู้ถูกดูค่อยๆฝึกอย่างนี้ปัญญามันจะเกิดขึ้น มันจะเห็นว่าร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้าร่างกายที่พองร่างกายที่ยุบร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนนั้นไม่ใช่ตัวเราหรอกมันเป็นเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะเราค่อยๆฝึกอย่างนี้มันค่อยๆถอนความเห็นผิดว่าร่างกายเป็นตัวเราได้ มันเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราร่างกายเป็นของที่จิตไปรู้เข้าเป็นสิ่งที่จิตอาศัยอยู่ เวลาดูนะมันจะรู้สึกร่างกายเหมือนเปลือกเหมือนคูหา นะพระพุทธเจ้าบอกร่างกายเป็นคูหาให้จิตอาศัยอยู่นี่เป็นขั้นในเริ่มเจริญปัญญาแล้วนะหัดแยกกายแยกใจแยกรูปแยกนามไปเรื่อยแยกธาตุแยกขันธ์หัดแยกไปเรื่อยๆนะจิตเป็นคนรู้คนดูนะ พอแยกออกมาก็เห็นกายไม่ใช่ตัวเราหรอก กายเป็นวัตถุธาตุขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบ ร่างกายนะเวลาเราดู หายใจออกหายใจเข้าเนี่ยถ้าเราดูเป็นนะมันจะไม่รู้สึกว่าเราหายใจ แต่มันจะรู้สึกว่าเหมือนถุงหนังใบหนึ่งนะเหมือนถุงหนังใบหนึ่งเดี๋ยวโป่งเข้าเดี๋ยวก็แฟบเดี๋ยวก็โป่งเดี๋ยวก็แฟบนะจะเห็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เหมือนถุงหนังใบหนึ่งเดี๋ยวโป่งเดี๋ยวแฟบไปเรื่อยๆใจเป็นแค่คนดูแล้วมันถึงจะเห็นนะไม่ใช่คิดเอานะถ้าคิดเอานี่ปัญญาล้ำหน้าไปใช้ไม่ได้ดูของจริง นะ เวลามาดูจิตดูใจก็ง่ายๆนะเราเห็นเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเฝ้ารู้เฝ้าดูไปถึงจุดหนึ่งเราก็จะเห็นเลย ความสุขมาแล้วก็ไปความทุกข์มาแล้วก็ไป โลภโกรธหลงผ่านมาแล้วก็ไปนะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมาแล้วก็ไปเหมือนกัน อะไรๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทั้งสิ้นการที่เห็นอย่างนี้แหละเรียกว่าเราหัดเจริญปัญญาอยู่นะกุศลอกุศลก็ผ่านมาผ่านไปเหมือนกันนะ นี่เราเฝ้ารู้นะรู้อยู่ในกายเห็นกายที่เคลื่อนไหวอยู่เห็นกายที่หยุดนิ่งอยู่ไม่ใช่ตัวเรา รู้เวทนาก็เห็นเวทนาคือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา เห็นสังขารที่เป็นกุศลอกุศลนะก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวเราเนี่ยฝึกอย่างนี้มากๆนะมันจะถอนความเห็นผิดว่ากายใจเป็นเราได้นะเดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเรื่องจิต สิ่งที่มันประกอบเป็นตัวเรานะประกอบด้วยรูปนะรูปอย่างร่างกายเนี่ย เจตสิกนะเจตสิกคือสิ่งที่มาประกอบจิตเช่นความสุขความทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลาย ที่สอนเนี่ยสอนสองอันละนะสอนให้เห็นรูปเห็นร่างกายนี่ไม่ใช่ตัวเราใจเราเป็นคนดูนะร่างกายแยกออกไปไม่ใช่เรา เห็นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ที่เรียกว่าเวทนาเห็นสังขารที่เป็นกุศลอกุศลทั้งหลายที่เรียกว่าสังขาร เวทนาและสังขารเนี่ยก็เรียกว่าเจตสิกเป็นสิ่งที่ประกอบจิตนะต่อไปก็เหลืออีกตัวเดียวคือจิต วิธีที่จะดูว่าจิตเกิดแล้วดับเนี่ย ดูยากหน่อยเพราะจิตนี่เป็นของละเอียดมากแล้วที่สำคัญนะมันเกิดดับรวดเร็วมากเลยสืบเนื่องกันอย่างรวดเร็วคล้ายๆแสงไฟฟ้าเนี่ยนะหลอดไฟฟ้านี่นะมีแสงเปล่งออกมาแสงมันไม่ได้คงที่นะมันมีความเกิดดับสลับกันอย่างรวดเร็วจนเราดูไม่ทันนะอาศัยสัญญาเราจำแสงนี้ได้นะพอมันดับไปปั๊บอันใหม่เกิดขึ้นเรายังจำอันเก่าอยู่ มันเลยต่อเนื่องนะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นยังคงที่อยู่ เมื่อก่อนเคยดูการ์ตูนนะ อิคิวซังใครเคยดูบ้าง อิคิวซังนะแข่งกับโชกุน โชกุนนี้ทำไมมันแพ้เด็กตลอดก็ไม่รู้นะไม่รู้มันเป็นโชกุนได้ยังไง นะ อิคิวซังนะเอาพัดมาอันหนึ่งนะเราไม่มีพัด มีพัดอยู่หนึ่งอันนะข้างหนึ่งเขียนรูปกรง ลูกกรงนะกรงสำหรับครอบสัตว์อีกข้างหนึ่งเขียนนกใช่ไหม แล้วมันก็หมุนอย่างเนี้ยหมุนอย่างเงี้ย หมุนเงี้ยไม่จะเห็นเป็นนกอยู่ในกรง